คือเราอยู่สถานะตรงนี้เนาะเราก็ไม่รู้ว่าพ่อจะรับได้หรือเปล่า กังวลไหมตรงนี้
มัน ถามว่ากังวลไหม ตอนที่ผมอยู่ข้างนอกก็ ผมก็กังวลอยู่ตอนที่อยู่ข้างนอกไม่กังวลแต่พอเข้ามาข้างในก็คิดอยู่ว่า คิดอยู่
คือถ้าสมมุติว่าเราเป็น คนธรรมดาวันนี้เราก็อาจจะกังวลน้อยกว่านี้
อาจจะไม่กังวลเลยพี่
แต่ว่า อาจจะไม่กังวลเลยอยากจะไปหาก็ไปเลยอะไรเงี้ยนะ
ครับ
วันนี้สิ่งที่เขาไม่ปฏิเสธเลยคือโอมคือลูกชายเขา แต่พี่ไม่บอก เต็มปากว่าเขายอมรับหรือไม่ยอมรับกับสถานะเรา ในฐานะนช.เนาะ พี่มีโอกาสได้คุยโทรศัพท์กับเขาแต่ยังไม่ได้เจอหน้าเขาแบบตัวเป็นๆอยากฟังบทสนทนาไหม ที่พี่ได้คุยกับเขาอยากฟังเสียงคุณพ่อนะ วันนี้มี บรรยากาศมาให้ดู ไปดูข้างใน เตรียมไว้ เป็นยังไงบ้างครับช็อตไฮไลท์ช็อตเด็ดที่อีเต้ยอีจันคัดมาให้ชมน่าติดตามมากๆใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นใครอยากจะดูเต็มๆตอนหรือม้วนเดียวจบสามารถรับชมได้แล้วนะครับที่แฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจันหรือ YouTube อีเต้ยอีจันครับส่วนช่องทางการติดตามของอีเต้ยอีจันเอาที่แฟนๆที่รักสะดวกเลยครับมีทั้งแฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจัน YouTube อีเต้ยอีจันหรือ TikTok อีเต้ยอีจันครับส่วนใครที่อยากจะ ส่งเรื่องมาให้ทางรายการพิจารณาช่วยตามหาคนที่พลัดพรากจากกันนะครับก็ส่งกันเข้ามาได้ที่ inbox ข้อความมาที่แฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจันหรือว่าโทรตามเบอร์โทรที่ปรากฏด้านล่างเลยนะครับส่วนใครที่อยากจะสนับสนุนรายการติดต่อโฆษณาก็ติดต่ออีกเบอร์หนึ่งเบอร์นี้ได้เลยฝากติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์อีเต้ยอีจัน support ในทุกช่องทางด้วยนะครับ
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า